Happy birthday to you Happy birthday to you Happy Happy birthday เอาเอาเอาเข้ารายการแล้วเหรอเอาเอาเอาแหมว่าจะ Happy birthday ซ้อม Happy birthday ตัวเองหน่อย เนี่ยเป็นโรคเห็นเค้กไม่ค่อยได้เห็นเค้กเราต้อง Happy birthday เนาะนี่ตัวเองจะมานั่งนิ่งๆไม่ช่วยกันทำมาหากินเลยเหรอฮะ ฮะอุตส่าห์เตรียมเทียนเตรียมอะไรมาเต็มที่เลยนะคะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Niya Talk สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้คุณผู้ชมอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเต็มไปหมดเลยไม่ใช่วันเกิดใครทั้งสิ้นค่ะถึงแม้จะยังไม่ถึงวันเกิดนิตยาแต่ว่าที่นี่นะคะที่หนึ่งห้าสี่โรงแรมรอยัลภูเก็ตซิตี้เขากำลังก้าวเข้าสู่ปีที่แปดและกำลังจะมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวเราจะติดตามกันในช่วง Talk in Trend นั่นเองค่ะส่วนตัวเองเนี่ยมานั่งข้างๆเขาจะไม่ช่วยทำมาหากินอะไรเลยเหรอยังไม่พูดอะไรแต่ที่แน่ๆค่ะเสื้อสวยๆแบบนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวเราจะมีแจกกันในช่วงท้ายรายการเพราะฉะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะช่วงแจ้งทั่วอาทิตย์กับนิตยาวันนี้มีข่าวคราวที่น่าสนใจเมื่อกี้ทีมงานดับไฟทำไมเพราะว่าต่อไปนี้เนี่ยนะคะเราไม่ต้องประหยัดไฟกันถึงขนาดดับไฟเยอะขนาดนั้นแล้วเพราะว่าปีหน้าเนี่ยค่าอีกไม่กี่วันก็ปีหน้าแล้วเนาะอีกไม่กี่วันนี้นะคะค่าไฟงวดช่วงต้นปีที่จะถึงเนี่ยนะคะเขาลดค่าไฟกันนะคะลดขนาดไหนยังไงอย่างไรเดี๋ยวติดตามกันในช่วงแจ้งทั่วทิศกับนิตยานั่นเองนะคะตอนนี้เนี่ยนับถอยหลังจะ Happy New Year กันปีหน้าจะมีอะไรยังไงกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจและช่วงกิจกรรมที่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ไหนเขาจัดอะไรกันบ้างมีอะไรพิเศษบ้างติดตามกันในช่วงแจ้งทั่วทิศกับนิตยาแต่ที่แน่ๆอย่าลืมนะคะอยากได้เสื้อสวยๆแล้วก็ของรางวัลที่รออยู่เตรียมตัวให้พร้อมเดี๋ยวเราจะเปิดสายร่วมสนุกกันในช่วงท้ายรายการ Niya Talk ช่วงนี้รับชมสิ่งที่น่าสนใจแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามแจ้งทั่วทิศกับนิตยาค่ะ
คุณรู้ไหมว่าคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดเขามีหน้าที่อะไร
สอดส่องการปฏิบัติงานของรัฐในจังหวัดให้บริการกิจการบ้านเมืองที่ดี
พบว่าละเลยไม่ปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับแจ้งให้ผู้เกี่ยวข้องทราบ
ติดตามการปฏิบัติตามมติของคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัด
สร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนเปิดเผยและโปร่งใส
ติดตามตรวจสอบหน่วยงานของรัฐในจังหวัดภูเก็ต
ท่านก็ช่วยได้ค่ะช่วยเป็นหูเป็นตาพบความผิดปกติหรือการทุจริตแจ้งเบาะแสได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง และ ศูนย์ เจ็ด หก สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์
ธรรมาภิบาลสร้างสังคมแห่งความโปร่งใสเพื่อสังคมไทยปลอดทุจริต
ด้วยความปรารถนาดีจากคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดภูเก็ต
ถ้าคุณฝันอยากมีบ้านบนเนินเขา วันนี้คุณก็มีได้ไม่ยาก แปดสิบแปด Land and House Hillside ภูเก็ต บ้านสไตล์รีสอร์ทไล่ระดับบนเนินเขา มอบความสุขท่ามกลางธรรมชาติ กับจุดชมวิว และสวนสวยขนาดใหญ่ พร้อมรับสิทธิพิเศษกว่า สามแสน บาท จำนวนจำกัดเพียง ห้า หลังถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ แปดสิบแปด Land and House Hillside ภูเก็ต โดย Land and House โทร ศูนย์ เจ็ด หก ห้า สอง หนึ่ง แปด แปด แปด
เข้าสู่ช่วงเวลาแจ้งทั่วทิศกับนิตยานั่นเองนะคะวันนี้นะคะแจ้งทั่วทิศของเราอาจจะมีข่าวสั้นนิดนึงเพราะว่าช่วงท้ายรายการวันนี้เรามีช่วงพิเศษนั่นเองนะคะในการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับทีมงาน ideatv8 นั่นเองค่ะส่วนคุณผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้ร่วมกับทางรายการก็อย่าลืมติดตามดูในหน้า Facebook Fanpage ของเราพิมพ์เป็นภาษาไทยว่า Niya talk ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะคะทั้งโกปิชามนะคะเป็นกาแฟผสมชาซีลอน ทรี in วัน ชงได้เลยอร่อยเพื่อสุขภาพและปัสปาแลนด์เฮาส์ฮิลไซด์ภูเก็ตผู้สนับสนุนใจดีของเรานั่นเองกับเงื่อนไขดีๆที่รอคุณอยู่ตอนนี้เพียงห้าหลังเท่านั้นนะคะกับสิทธิพิเศษกว่า สามแสน บาทติดต่อ ศูนย์ เจ็ด หก ห้า สอง หนึ่ง แปด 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 ข่าวแรกวันนี้แจ้งทั่วทิศจะพาไปดูงานกาชาดค่ะงานของดีภูเก็ตและงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เริ่มแล้วบรรยากาศเป็นยังไงกันบ้างนะคะแล้วก็มีของรางวัลอะไรยังไงบ้างเราไปติดตามชมภาพงานกันค่ะนะคะสำหรับกิจกรรมงานกาชาดที่เริ่มไปตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมานะคะเรื่อยไปจนถึง ห้า มกราคมก็ปรากฏว่ามีประชาชนจำนวนมากค่ะมาลุ้นของรางวัลการตักมัจฉากาชาดออกรางวัลใหญ่กันทุกคืนเลยที่เวทีกลางสะพานหินนะคะในงานก็จะมีทั้งการแสดงของนักเรียนศิลปินดารามหรสพการจัดนิทรรศการของส่วนราชการหน่วยงานต่างๆออกร้านกาชาดและการตักสลากมัจฉากาชาดการจำหน่ายสินค้าโอท็อปสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะซึ่งในงานเขายังมีกิจกรรมส่งเสริมเพื่อให้ความรู้แล้วก็ชี้แนะแนวทางการประกอบอาชีพด้วยค่ะในร้านกาชาดเนี่ยนะคะกิจกรรมตักมัจฉากาชาดนี่ค่อนข้างจะมีสีสันมากเลยทีเดียวนะคะของรางวัลให้ลุ้นกันทุกคืนเลยทั้งรถจักรยานยนต์หนึ่งรางวัลตู้เย็นโทรทัศน์สีแล้วก็อีกมากมายทีเดียวค่ะในขณะที่คุณผู้ชมที่ซื้อสลากกาชาดไว้ลุ้นสลากกาชาดนะคะรางวัลสลากกาชาดไม่เกี่ยวกับมัจฉากาชาดนะคะสลากกาชาดนั้นจะเป็น รางวัลที่หนึ่งเป็นรถเก๋ง โตโยต้า Altis หนึ่งจุดหก หนึ่ง รางวัล รางวัลที่สองทองคำแท่งหนักสิบบาทหนึ่งรางวัล รางวัลที่สามทองคำแท่งหนักห้าบาทหนึ่งรางวัล และรางวัลที่สี่เป็นรถจักรยานยนต์สามรางวัลค่ะ รางวัลที่ห้าสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งสลึงสามสิบรางวัล และรางวัลเลขท้ายสามตัวนะคะจะเป็นพัดลมจำนวนห้าสิบรางวัลด้วยกันค่ะ ในขณะที่ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่หน่วยงานราชการหลายๆแห่งเขาก็ปิดทำการกันแต่ว่ามีอยู่ที่หนึ่งค่ะเขาแจ้งมาว่าเขาจะเปิดทำการในวันอาทิตย์นะคะไม่ได้หยุดยาวเหมือนที่อื่นวันอาทิตย์ที่ว่านะคะนั่นคือหน่วยงานไหนนั่นก็คือในส่วนของเทศบาลตำบลเชิงทะเลนั่นเองค่ะจะเปิดให้บริการแก่พี่น้องประชาชนนะคะในเรื่องของงานทะเบียนในช่วงวันหยุดเทศกาลปีใหม่ก็คือวันอาทิตย์ที่สี่มกราคมนี้นะคะในเวลาราชการเลยตามนโยบายคืนความสุขให้แก่ประชาชนของกระทรวงมหาดไทยนั่นเองค่ะ และต่อไปนี้นะคะไม่ต้องดับไฟมืดเหมือนตอนเราเข้ารายการอีกแล้วเพราะว่าเขามีนโยบายปรับลดค่าไฟค่ะซึ่งที่ประชุมกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพนะคะหรือ regulator มีมติให้ปรับลดค่าไฟค่าไฟฟ้านะคะผันแปรอัตโนมัติหรือว่าค่า เอฟ ที ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั่นเองค่ะในงวดเดือนมกราคมถึงเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ลง สิบจุดศูนย์สี่ สตางค์ต่อหน่วยนะคะก็จะทำให้ เมื่อรวมกับค่าไฟฟ้าฐานแล้วที่เรียกเก็บเฉลี่ยก็จะอยู่ที่ สามบาทยี่สิบสี่ สตางค์จนถึง สามบาทยี่สิบเจ็ด สตางค์ต่อหน่วยนะคะก็จะทำให้ค่าไฟฟ้าครัวเรือนเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามบาทแปดสิบหก สตางค์ต่อหน่วยนั่นเองค่ะก็คิดว่าน่าจะมาจากสถานการณ์ราคาเชื้อเพลิงในตลาดโลกที่ปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชมที่อยากจะติดตามรายละเอียดนะคะสำนักงาน Regulator จะเผยแพร่รายละเอียดค่า เอฟ ที ทั้งหมดนะคะผ่านทางเว็บไซต์ อี อาร์ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะซึ่งเขาจะเปิดเว็บนี้รับฟังความคิดเห็นจากประชาชนผู้ชมสามารถเข้าไปในเว็บไซต์แล้วก็แสดงความคิดเห็นได้เลยนะคะก่อนที่เขาจะนำผลการรับฟังความคิดเห็นมาพิจารณาและให้การไฟฟ้าประกาศเรียกเก็บค่าไฟฟ้าตามสูตรการปรับค่า เอฟ ที สำหรับการเรียกเก็บในรอบต่อๆไปนั่นเองค่ะ ส่วนใครที่ช่วงปีใหม่แบบนี้มีกิจกรรมดีๆที่น่าสนใจนะมีมือถืออยากจะกด เอส เอ็ม เอส ล่าสุดเขามีโครงการกดเก้าถวายพระพรเป็นโครงการดีๆที่น่าสนใจมากค่ะซึ่งทางกสทช.และผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะก็ขอเชิญชวนประชาชนค่ะร่วมแสดงความจงรักภักดีและถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสขึ้นปีใหม่ด้วยการถวายพระพรผ่านทางการส่งข้อความสั้นหรือ เอส เอ็ม เอส นั่นเองนะคะผ่านโทรศัพท์มือถือในโครงการกดเก้าถวายพระพรค่ะง่ายๆนะคะพิมพ์เก้าผ่านโทรศัพท์มือถือของคุณแล้วส่งไปที่หมายเลขสี่ห้าหก สี่ห้าหกเจ็ดนะคะแล้วก็ตองเก้า สี่ห้าหกเจ็ด เก้าเก้าเก้า งานนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะหนึ่งหมายเลขโทรศัพท์กดได้หนึ่งครั้งทุกเครือข่ายนะคะจากนั้นระบบจะส่งข้อความตอบกลับการร่วมถวายพระพรซึ่งความหมายของเลขเก้าก็คือหมายถึงการขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานและสามารถร่วมถวายพระพรได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สี่มกราคมนี้นะคะ ปิดท้ายอีกหนึ่งงานในช่วงปีใหม่ที่น่าสนใจเซ็นทรัลเขามีงาน โอท็อป ปีใหม่น่าสนใจมากเลยค่ะเป็นกิจกรรมเทศกาลของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะระหว่างตั้งแต่ช่วงนี้เลยจนถึง เจ็ด มกราคมเลยค่ะทั้งหมด สิบสี่ วันด้วยกันก็จะมี กิจกรรมที่บริเวณลานจัดแสดงสินค้าชั้นหนึ่งห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลภูเก็ตนะคะในงานก็จะมีกิจกรรมตลาดนัด โอท็อป ของจังหวัดภูเก็ตแล้วก็สินค้าของจังหวัดอื่นๆทั้งสี่ภาคค่ะไม่ว่าจะเป็นลำพูนเชียงใหม่กาญจนบุรีภูเก็ตนครราชสีมาพัทลุงนราธิวาสสงขลานะคะแล้วก็อีกมากมายเลยมีการออกร้านจำหน่ายและสาธิตสินค้า โอท็อป ในงานทั้งหมด ยี่สิบสี่ ร้านนะคะเพื่อเป็นช่องทางในการจำหน่ายสินค้า โอท็อป ให้แก่ผู้บริโภคทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศรวมทั้งเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดภูเก็ตอีกด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นใครว่างช่วงนี้ก็มีหลายที่ก็จัดกิจกรรมไปกระจายกระจายไปร่วมกิจกรรมดีๆกันได้นะคะแต่ตอนนี้เนี่ยทำตัวให้ว่างไว้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาติดตามรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการจัดกิจกรรมยุทธการกระเพาะเหล็กและฉลองเข้าสู่ปีที่ แปด ของ หนึ่งห้าสี่ Cafe จากโรงแรม Royal Phuket City ในช่วง Talk in Trend ช่วงหน้าแล้วมีของรางวัลมาแจกด้วยเตรียมตัวให้พร้อมรับชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาติดตามกันค่ะ
ถ้าคุณฝันอยากมีบ้านบนเนินเขา วันนี้คุณก็มีได้ไม่ยาก แปดสิบแปด Land and House Hillside Phuket บ้านสไตล์รีสอร์ทไล่ระดับบนเนินเขา มอบความสุขท่ามกลางธรรมชาติ กับจุดชมวิว และสวนสวยขนาดใหญ่ พร้อมรับสิทธิพิเศษกว่า สามแสน บาท จำนวนจำกัดเพียง ห้า หลังถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ แปดสิบแปด Land and House Hillside Phuket โดย Land and House โทร ศูนย์ เจ็ด หก ห้า สอง หนึ่ง แปด แปด แปด